สวัสดีค่ะนักเรียน ถ้านักเรียนเห็นครูแสดงว่าวันจันทร์นี้หยุดนะคะ หลังจากที่นักเรียนดู YouTube แล้วนะคะ มันเป็นคลิปสั้นๆที่ทบทวนเรื่องการอ่านปฏิทิน วันนี้ครูก็จะมาอธิบายเพิ่มเติมถึงการดูปฏิทิน การอ่านปฏิทินแนวนอนนะคะ ปฏิทินที่ครูขึ้นให้เป็นเดือนเมษายนตรงกับแบบฝึกหัดหน้า หนึ่งร้อยสี่สิบสอง ที่เราจะต้องทำนะคะ การที่เราจะรู้ว่าปฏิทินเดือนนี้เป็นเดือนอะไร นักเรียนคงตอบครูได้ว่าดูจากตรงไหนนะคะ เราดูจากข้างบนนะคะ เพราะฉะนั้นปฏิทินเดือนนี้จะเป็นเดือนเมษายนนะคะ ในเดือนนี้มีทั้งหมดกี่วันนะคะ เมื่อมันลงท้ายด้วยยนต์จำนวนวันจะมีประมาณแน่นอน สามสิบ วันนะคะ การดูปฏิทินแนวนอน เราจะดูจากวันทั้งหมดทั้ง เจ็ด วันเป็นหนึ่งสัปดาห์ที่อยู่ด้านบน เช่น ครูบอกว่าวันที่ สิบ เมษายนตรงกับวันอะไร นั่นหมายถึงนักเรียนต้องมองข้างบน จะตรงกับวันพฤหัสบดี ลองใหม่นะคะ ถ้าสมมุติว่าครูถามว่าวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายนตรงกับวันอะไร นักเรียนก็ต้องมองขึ้นไปข้างบนนะคะ ตรงกับวันอังคาร เมื่อเรารู้แล้วคำถามจะยากขึ้นไปอีกนิดหนึ่ง เช่น ครูถามว่าในเดือนนี้มีวันพุธทั้งหมดกี่วัน นักเรียนก็สามารถดูที่วันพุธและนับมาว่ามีกี่วัน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แสดงว่าวันพุธในเดือนนี้จะมีทั้งหมด ห้า วัน ได้แก่วันที่เท่าไหร่บ้าง วันที่สอง วันที่เก้า วันที่สิบหก วันที่ยี่สิบสาม และวันที่สามสิบ นี่คือการดูปฏิทินแนวนอนนะคะ ซึ่งครูจำได้ว่าครูสอนแนวตั้งไปแล้ว เพราะฉะนั้นแนวนอนนักเรียนคงทำได้นะคะ ในวันนี้จะมีวันสำคัญครูเขียนเพิ่มเติม เช่น วันที่ สิบสาม เป็นวันสงกรานต์ วันสงกรานต์ เพราะฉะนั้นเมื่อถามว่าวันสงกรานต์ตรงกับวันอะไร ถ้าครูถามว่าวันอะไรนักเรียนต้องตอบเป็นชื่อวันนะคะ วันสงกรานต์ตรงกับวันอะไร นั่นก็คือวันอาทิตย์นะคะ เพราะฉะนั้นการดูปฏิทินไม่ยากเลย หรือถ้าครูถามว่าวันนี้วันที่ สิบแปด ถ้านับต่อไปอีก ห้า วันจะตรงกับวันอะไร นักเรียนก็นับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ตรงกับวันที่ ยี่สิบสาม เป็นวันพุธนะคะ ถ้าครูถามต่อไปเป็นคำถามที่ยาก เช่น วันที่หนึ่งของเดือนต่อไปตรงกับวันอะไร นักเรียนดูที่วันสุดท้ายของเดือนนี้ วันที่หนึ่งจะอยู่ต่อจากวันสุดท้าย และดูขึ้นไปจะตรงกับวันพฤหัสของเดือนต่อจากเมษาคือพฤษภา เพราะฉะนั้นวันที่หนึ่งพฤษภาจะเป็นวันพฤหัสบดี หวังนักเรียนหวังว่านักเรียนคงเข้าใจและทำแบบฝึกหัดหน้า หนึ่ง ร้อยสี่สิบสอง ได้นะคะ เรียนคะ ในชั่วโมงที่หนึ่งนักเรียนเรียนไปแล้วเรื่องการดูปฏิทินแนวนอน อันนี้ครูจะทบทวนการดูปฏิทินแนวตั้งของเดือนกุมภาพันธ์นะคะ ซึ่งจะมีอยู่ในแบบฝึกหัด นะคะ เดือนกุมภาพันธ์เราจะรู้ได้ยังไงว่ามันเป็นแนวอะไร นักเรียนดูตัวเลข แนวของตัวเลขจะดิ่งลงมา เราเรียกว่าปฏิทินแนวตั้งนะคะ ปฏิทินเดือนนี้เป็นของเดือนอะไร ก็ดูข้างบนเหมือนเดิม เขาจะบอกว่ากุมภาพันธ์นะคะ ในการดูวันในแนวตั้งนั้น แทนที่เราจะดูข้างบน ซึ่งไม่มีแล้ว เราจะดูที่ด้านข้าง นะคะ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าครูถามว่าวันที่ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ เป็นวันอะไร นักเรียนก็มองไปที่ด้านข้าง คำตอบคือ วันอังคาร หรือวันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ เป็นวันอะไร เราก็มองไปนะคะ ตรงกับวันเสาร์ คำถามที่ยากขึ้นมาอีกก็คือ ในในเดือนนี้นะคะ มีวันอะไรที่มี สี่วันบ้าง เราก็จะนับดู เช่น วันอาทิตย์มีกี่วัน หนึ่ง สอง สาม สี่ วันอาทิตย์ก็มีสี่วัน วันจันทร์ก็มีสี่วันนะคะ วันพุธก็มีสี่วัน เพราะฉะนั้นในเดือนนี้มีวันที่มีสี่วันหลายวันนะคะ แต่คำถามครูจะตั้งว่า ในเดือนนี้วันศุกร์มีกี่วัน คำตอบคือ หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่วันวันที่เท่าไหร่บ้าง เราก็จะตอบว่า เจ็ด สิบสี่ ยี่สิบเอ็ด และ ยี่สิบแปด นะคะ ในเดือนนี้มีวันสำคัญทางศาสนาคือวันอะไร ในแบบฝึกหัดของนักเรียนจะอยู่ด้านล่าง แต่ของครูจะต่อไว้ด้านข้าง จะเขียนว่าวันมาฆบูชา นั้นเดือนนี้ก็จะมีวันสำคัญทางศาสนาคือวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ เป็นวันมาฆบูชาตรงกับวันอะไร ตรงกับวันศุกร์ นะคะ หรือคำถามอาจจะถามว่าถ้าวันนี้เป็นวันที่ สิบเจ็ด อีกห้าวันจะเป็นวันอะไร เราก็จะนับไป หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า คำตอบคือเป็นวันเสาร์ นะคะ หรือคำถามถามว่าวันสิ้นเดือนตรงกับวันอะไร นักเรียนคงทราบไหมคะ วันสิ้นเดือนคือวันสุดท้ายของเดือน ในเดือนนี้ มี ยี่สิบแปด วันนะคะ วันสุดท้ายก็คือวันที่ ยี่สิบแปด ตรงกับวันศุกร์ เดือนนี้ทำไมมี ยี่สิบแปด หรือ ยี่สิบเก้า เพราะลงท้ายด้วยพันจำได้ไหมคะ นะคะ อันนี้ครูทบทวนให้ หรือคำถามถามว่าวันที่หนึ่งของเดือนต่อไปตรงกับวันอะไร นั่นก็คือเราดูต่อจากวันสุดท้าย วันที่หนึ่งก็จะตรงกับวันเสาร์ของเดือนอะไร เดือนที่ต่อจากกุมภาคือมีนา เพราะฉะนั้นวันที่หนึ่งมีนาก็คือวันเสาร์นั่นเอง หวังว่านักเรียนคงจะทำแบบฝึกหัดที่ครูให้ได้นะคะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ